สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะต่ายก็จะชวนทุกคนนะคะ มาดูปุ๋ยหมักในตะกร้าที่ต่ายได้หมักไว้ครบเวลา 2 เดือนนะคะ 2 เดือนนี้ก็คือโดยประมาณนะ บางคนอาจจะก่อน 2 เดือนนิดหน่อย หรือหลัง 2 เดือนนิดหน่อยนะคะ เราก็ดูที่การย่อยนะคะของใบไม้ที่เราใส่ไปนะคะ ทุกคนอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ตะกร้าใบนี้ต่ายใช้หมักหลายรอบแล้วนะคะ เขาก็เลยจะมีการผุพังค่ะ ทีนี้วิธีการดูเราก็ใช้ อุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะ ตักขึ้นมาดูนะนี่ค่ะ ว่าเขาย่อยสลายเยอะหรือยังนะคะคำว่าย่อยสลายเนี่ยไม่จำเป็นต้องละเอียดนะคะ ทุกคนอยู่แบบหยาบๆนะคะ ใบไม้ย่อยสลายบ้าง ไม่ย่อยสลายบ้างปนกันไปนะ แต่ไม่ใช่ว่า จะหยาบเยอะจนเกินไปนะคะ เราก็ดูตามความเหมาะสมนะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาดูตัวปุ๋ยหมัก จากใบไม้นะคะ ที่ต่ายทำในตะกร้านะคะ2ตะกร้าด้วยกันที่ครบเวลาแล้ว แล้วต่ายก็ปูกระสอบไว้นะคะ เพื่อที่จะตากเขา เราต้องเอาปุ๋ย ออกมาตากก่อนนะคะ ตะกร้านี้ไม่ไหวแล้ว ต้องขออภัยนะคะ ทุกคน เนี่ย จนมีต้นพืชอะไรมาเกิดที่ตะกร้าเนี่ยเต็มเลยนะคะ แต่ต้อง โละตะกร้าใบนี้ทิ้งแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มี รากพืชมาเกิดนะคะ นี่ค่ะ ย่อยได้เยอะมากๆเลยนะ ขอตะกร้าออกก่อน ก็จะมีเศษใบไม้นะคะ ที่ยังย่อยไม่หมดนะเนี่ยค่ะ หลงเหลืออยู่ แต่เป็นส่วนน้อยแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ในปุ๋ยนี้นะคะ เขาก็จะมีพวกมดนะคะ สิ่งมีชีวิตต่างๆนะ ที่อยู่ในนี้ เพราะว่าแน่นอนค่ะ ในตะกร้าเรามีความชื้นค่ะ เรามีการรดน้ำนะคะ ทุกๆ 2-3 วันรดทีหนึ่งนะคะ มดก็มาอยู่ กิ้งกือ ตัวเล็กๆก็มาอยู่นะคะ เราก็เอามาตากแบบนี้ เดี๋ยวพวกมดกิ้งกือเนี่ย เดี๋ยวเขาออกไปเองค่ะทุกคน อันนี้ย่อยสลายดีมากๆเลยนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูมีการย่อยเยอะเลยค่ะ นี่ละเอียดเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวอีกตะกร้าหนึ่งเดี๋ยวไต่เทเลยนะคะ ตะกร้าสีฟ้า เดี๋ยวคว่ำเลย ค่อนข้างหนัก นี่ค่ะทุกคน มีพวกรากพืชนะคะ เกิดมาด้วยติดมาด้วยเป็นเรื่องปกติเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเรามีการรดน้ำนะคะ ให้ความชื้นกับกองปุ๋ย ก็จะมีพวกเศษหญ้าสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ มาอาศัยอยู่นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่อนข้างแน่นเลย นี่ค่ะแต่ต่ายก็เนี่ย โอ้กลิ้งไปทางนู้นแล้วนะคะ เกลี่ยเกลี่ยเขาค่ะ ตากเขาค่ะ กองนี้นะคะก็ยังย่อยไม่หมดนะนี่ค่ะก็ยังเห็นว่ามีพวกเศษใบไม้นะคะ ที่ยังย่อยไม่หมดนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะ คือเราดูเอาโดยส่วนใหญ่นะคะทุกคน โดยส่วนใหญ่มีการย่อยเยอะแล้วนะคะนี่เดี๋ยวแต่จะตักให้ดู ย่อยแบบนี้ นี่ ย่อยแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะคะนี่ค่ะที่เขาแน่นๆอยู่นะ นี่ค่ะ นี่คือย่อยมากๆแล้วนะคะทุกคน นี่ ถ้าตากให้แห้งเขาก็ละเอียดเลยนะอันนี้คือยังชื้นอยู่ก็เลยดูเป็นก้อนนะคะ นี่ค่ะ มีไส้เดือนมีกิ้งกือมีมด เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ ตากไว้ให้แห้งนะคะจุลินทรีย์เขาจะได้หยุดทำงานนะ ถ้าเกิดว่ายังตากไม่แห้งแล้วเราเอาไปใช้นะคะจุลินทรีย์ก็จะอาจจะไปกัดรากพืชต่อนะคะถ้าเราเอาไปใส่ในพืชผักที่เราปลูกนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องตากก่อน เนี่ยค่ะแต่มีปุ๋ยไว้ใช้อีกแล้วนะคะ ลดต้นทุนได้อีกนะทุกคน วันนี้ก็พามาดูนะคะว่าการทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองเนี่ยไม่ยากเลยนะคะลดต้นทุนด้วยนะ เนี่ยค่ะประหยัดแล้วก็ได้ของดีไว้ใช้งานค่ะไตจะทำเป็นประจำเลยนะคะทุกคนพอตะกร้าว่างปุ๊บก็ทำเลยจะไม่ปล่อยให้ตะกร้าว่างนานนะคะ ลองทำตามกันดูนะคะปุ๋ยค่อนข้างที่จะละเอียดเลย เนี่ยค่ะเป็นปุ๋ยหมักที่ไต่ทำจากเศษใบไม้นะคะ นี่ค่ะ ละเอียดมากๆเลยนะคะ นี่เลยลองทำตามกันดูนะคะปุ๋ยหมักในตะกร้าค่ะเราก็จะตากไว้แบบนี้ประมาณ 2-3 วันนะคะให้เขาแห้งนะหลังจากนั้นเก็บใส่ถุงปุ๋ยไว้เก็บใส่กระสอบไว้นะคะเพื่อที่จะได้สะดวกต่อการใช้งานครั้งต่อไปค่ะ พอตากแห้งเสร็จแล้วนะคะทุกคนปุ๋ยตัวนี้เราจะเอาไปโรยบนกระถางบนพืชผักของเราหรือว่าจะเอาไปปรุงดินก็ได้เลยนะคะเอาไปใช้งานได้หลากหลายมากๆเลยค่ะ ก็ลองทำกันดูนะคะไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ